ก่อนหน้านี้ก็มีอาชีพเป็น MC แล้วก็เป็นนางแบบช่วงประมาณโควิดพอดีว่ามีน้อง หลังจากนั้นมาค่อนข้างที่จะปล่อยตัวกลายเป็นนักสายกินเต็มที่อะค่ะ แล้วทุกคนเขาก็จะเฮ้ยทำไมปล่อยตัวให้อ้วนขนาดนี้ล่ะจ๋าเสียดายกับรูปลักษณ์ก่อนหน้านี้เฮ้ยเธอไม่ใช่เธออะไม่ใช่จ๋าค่อนข้างที่จะเสีย self ก็กลายเป็นเก็บตัวอยู่กับบ้านไม่ค่อยนัดเจอกับเพื่อนเสีย self อะเนาะเขาทักเราอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าค่ะ อายุ 34 น้ำหนัก 72 กิโลค่ะ สาเหตุที่ทำให้อ้วนเป็นคนที่ joy กับอาหารการกินมาก เป็นนักกินเลยค่ะ ตามรอยทุกร้าน ร้านไหนที่ว่าเด็ด ร้านไหนที่ว่าโดนจ๋าต้องไป ก็เลยทำให้ตามสภาพนี้ค่ะอ้วน ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสุขภาพทำอะไรก็อุ้ยอ้าย ความกระฉับกระเฉงหายไปเลยอะค่ะ แล้วก็เวลานอนรู้สึกว่านอนไม่เต็มอิ่ม กินเยอะเกิน ย่อยยาก ความตั้งใจอยากลดสักประมาณ 10 กิโลอะอยากตัวกระชับรูปร่าง firm ขึ้น ที่สำคัญอยากเอาห่วงยางออกไปมาก อยากใส่เสื้อแบบพอดีรูปพอดีตัวกลับมาแบบเป๊ะปัง เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการกับ HONEY Q ก็เห็นเป็นโครงการที่น่าสนใจ บางครั้งเราต้องมีพึ่งตัวช่วยตัวดีๆ ที่สามารถช่วยดูแลตรงนี้เราได้ควบคู่ไปกับวินัยทางการกินของเรา การใช้ชีวิตของเราคิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีก็เลยเลือกที่จะมาร่วมโครงการนี้ค่ะ แล้วเรามาดูกันผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นกับจ๋าจะเป็นยังไง ลองดูกันค่ะ หลังจากที่ทานผลิตภัณฑ์ HONEY Q ไปเป็นเวลา 1 เดือน น้ำหนักลดไปประมาณ 6 กิโลค่ะ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่เห็นได้ชัดเลยค่ะว่ารูปร่างกระชับลงเล็กลง หน้าท้องก็หายไปในเรื่องของการ burn ร่างกายมันเหมือนออกกำลังกายตลอดเวลาเลยค่ะขนาดตอนนี้ที่ถ่ายอยู่เหงื่อชุ่มฉ่ำมากแบบ burn ดีมาก ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ที่แบบนอนไม่หลับอ้องอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงด้านสุขภาพตอนนี้ก็กระฉับกระเฉงขึ้นไม่เหนื่อยง่าย นอนหลับสนิทด้วยค่ะ feedback คนรอบข้างนะคะ ก็มีมาทักบอกเฮ้ยไปทำอะไรมาผอมลงเยอะมาก เหมือนเปลี่ยนการแต่งตัวไปเลยก่อนหน้านี้ที่อ้วนนะคะก็จะใส่แบบตัวโค้งๆหน่อยตอนนี้เริ่มแบบใส่เข้ารูปมั่นใจมากขึ้นเขาก็ทักกันกลับมาแล้วจ๋ากลับมาแซบแล้ว อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ช่วยลดน้ำหนักนี่เลยค่ะ HONEY Q จ๋าเองนะคะ ได้ลองทานแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดจ๋าทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ แค่เปิดใจเท่านั้นรับรองเป๊ะปังค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเดือนที่ 2 การเปลี่ยนแปลงของจ๋าจะเป็นยังไง นี่เลยค่ะ HONEY Q เดี๋ยวเจอกันค่ะ